พบกับ channel Love You Home กันอีกแล้วนะคะ เย่ วันนี้นะคะจะมารีวิวสกุชชี่ที่ทำเองนะคะคลิปที่แล้วก็รีวิวร้านขายของนะ แต่ทีนี้จะมารีวิวสกุชชี่ที่ทำนะคะ ในวันนี้เลย เดี๋ยวมาดูชิ้นแรกกันเลยค่ะ ลืมบอกนะคะ ลืมบอกนะว่าเราทำมา3ชิ้นนะคะ เดี๋ยวมาดูกันเลยชิ้นแรกค่ะ ชิ้นที่ทำชิ้นแรกเลยนะสกุชชี่เค้กไอบูมนะคะ ก็ไม่รู้นะคะว่าทำเหมือนไหมว่าจะทำนะคะ แต่ฟองน้ำมันเป็นสีชมพูเลยทำยากไปหน่อยนะ นี่นะคะ โฟกัสสิคะทำไมกล้องไม่โฟกัสเลย slow นะคะ โอเคค่ะ slow นะคะเหมือนเค้กไอบูมเลย ก็อาจจะทำไม่สวยนะคะ มาดูชิ้นที่2กันเลยค่ะ ชิ้นที่2ที่เราทำก็จะเป็นสกุชชี่อันนี้นะคะ จำไม่ได้นะว่าเรียกว่าอะไรแต่จำได้นะคะว่าทำยังไง นะคะ slow นะ ดูนะตรงนี้ slow นิดๆ โอเคค่ะ slow มากๆเลยนะ โอเคค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวมาดูชิ้นสุดท้ายที่เราทำกันเลยค่ะ อุ้ยขอโทษค่ะ ชิ้นนี้ชิ้นที่3แต่ก็ไม่เป็นไรนะ ชิ้นนี้ชิ้นที่2เป็นสกุชชี่โดนัทนะคะ ใส่ rainbow ลงไปนะคะ เราใส่สีนะ โดนัท slow นะ แต่สกุชชี่เค้กไอบูม slow กว่า โอเคค่ะสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนกับสกุชชี่ที่ทำเองนะคะ เดี๋ยว ถ้าเราได้ทำอีกเดี๋ยวมารีวิวอีกนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันเยอะๆนะคะ บ๊ายบาย